Hello everybody，
<laughs> 你好สวัสดีครับ
你好，สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักทีได้ไหมครับผม <laughs> โอเค เย่เอาล่ะ ไม่มีสติกันแล้วตอนนี้นะครับ น่ารักไหมครับ หล่อไหมครับ หล่อนะครับ วันนี้เราจะมีล่ามนะครับก็คือคุณหนิงนะครับเป็นผู้ช่วยแปลของเรานะครับ โอเค คุณหนิงครับ เดี๋ยวเราให้ Eric Chou ได้แนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนซะหน่อยครับ
好，请你给呃自我介绍一下。
Hello, everybody. I'm Eric Chou, 周兴哲。然后 this is my first ever, um, first time in Bangkok. Um, I am a, I like, um, I like golf. I like basketball. I like sports, and I like suits.
อ๋อ
Yes.
Yes ชอบทั้งกอล์ฟชอบทั้งบาสเกตบอลเลยนะครับ งั้นถามเอริกนิดนึงครับว่าก่อนจะมาเมืองไทย ก่อนจะมากรุงเทพมหานคร ได้คิดไว้ไหมครับว่ากรุงเทพเป็นยังไงในความคิดของเอริกครับ
你来曼谷来泰国之前，你有没有想象泰国和曼谷会是什么样的？
我想象泰国。
就是你你来泰国之前，你觉得泰国应该是什么样的？
哦，
อืม
嗯，我知道泰国是离有有很多很漂亮的海边，有很漂亮的海，然后，呃，是一个呃食物好吃的地方，因为我很喜欢泰国料理。
ค่ะก็ก่อนจะมาเมืองไทยนะคะเขาก็จะมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีทะเลสวยแล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อยหลายอย่างค่ะ
อืม อืม <laughs> พอมาเมืองพอมาเมืองไทยปั๊บถึงกรุงเทพปั๊บรู้สึกยังไงบ้าง
那你到了曼谷以后觉得怎样？
我觉得我发现交通好像会有点小塞车。
รู้สึกว่าเหมือนจะแอบรถติดนะ
但除了那个以外，食物跟我就是想象的完全一模一样，呃，非非常的酸，非常的辣，然后就是都很下饭。
แต่ว่า
对嗯
แต่ว่านอกจากรถติดเนี่ยอาหารเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่เขาคิดไว้เลยก็คือ
เออ
เผ็ดๆเปรี้ยวๆเหมาะกับกินกับข้าวค่ะ
เออ งั้นถามคำถามนี้ดีกว่าครับ ได้ข่าวว่ามาถึงเมืองไทย สองถึงสาม วันแล้ว มาถึงปั๊บได้ทำอะไรไปบ้างหรือยังครับ
好，你现在在泰国已经两三天了，做了哪些事情？
这次来泰国，呃，我的经纪人把我的工作排得比较满一点，所以嗯，比较多访问。然后其实两天我们就做了十二多个访问，然后还有杂志的一些拍摄。嗯，有去昨天有去一个泰国的高尔夫球练习场，然后也有吃到道呃道地的呃午餐，叫做 The Local 一个餐厅， It was very good。
ค่ะก็ในช่วงสองสามวันมานี้นะคะตารางงานแน่นมากคือสองวันเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อไปสิบสองเจ้าอะค่ะก็จะมีทั้งสัมภาษณ์นิตยสารแล้วก็จะมีทั้งที่เป็นแบบอัดวิดีโอสัมภาษณ์นะคะแล้วก็นอกจากสัมภาษณ์สื่อเนี่ยก็เมื่อวานนี้ไปสนามไดรฟ์กอล์ฟมาแล้วค่ะ
อืม อืมอืมอืม อื มอืมอืม
ได้ไปตีกอล์ฟมาแล้ว
อืม
แล้วก็จะมีอยู่มื้อหนึ่งที่เขาได้กินอาหารเที่ยงนะคะเป็นร้านอาหารไทยชื่อร้าน The Local ค่ะก็เป็นร้านมิชลินสตาร์ก็รู้สึกว่าอร่อยมากค่ะ
อืม อืมอืม งั้นแสดงว่ายังไม่ได้ไปเที่ยวเลยใช่ไหมครับ
都还没有去玩呢。
嗯，明天等等等这个忙完粉丝见面会。 <laughs>
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเสร็จจากงานแฟนมิตเมื่อไหร่ไปค่ะ
อ๋อ เอ องั้นแอบถามนิดนึงได้ไหมครับว่าพรุ่งนี้เสร็จงานเรียบร้อยแล้วมีที่ไหนที่อยากไปเป็นพิเศษไหมครับ
那我问一下哈，明天你工作已经结束了哈，你想去哪里玩？
明天我觉得也蛮想去啊，呃像夜市啊、night market，或是一些啊、呃城市里面 shopping 逛一逛、走一走。
อ่า
ก็กะว่าจะไปตลาดกลางคืนนะคะพวก night market ไปช้อปปิ้งซื้อของค่ะ
อ่ามีเพื่อนแล้วล่ะเนี่ย <laughs> รออยู่แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้เขาพูดถึงอาหารเนาะว่ามีหลายรสชาติอย่างที่เขาคิดไปเลยนะครับอยากรู้จังเลยครับว่าลองชิมอะไรแล้วรู้สึกว่าโอ้โหชอบมากๆเลยมีไหมครับ
那刚才说你尝了几道泰国菜，
อืม
有没有哪道菜你特别喜欢吃？
嗯，特别喜特别喜欢，其实我很喜欢吃啊、呃那个生虾，然后配大蒜和辣椒那个
กุ้งแช่น้ำปลา
ว้า
delicious。对，
โอ้เป็นคนชอบกุ้งเอาแล้วชอบของสดชอบซาซิมิเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยนะครับแล้วมีอะไรที่รู้สึกว่าอยากชิมแต่ยังไม่ได้ชิมเลย
那有没有哪道菜你觉得哦，我就想尝一尝这一道菜，但是还没有机会吃？
มีไหมครับ อืม
还没有机会，嗯，好像都有吃到哎，好像都有。
เหมือนได้ชิมมาหมดแล้วนะคะ
<laughs> ต้องมีบางอย่างแต่ว่าอาจจะนึกไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆแนะนำเข้าไปทีละเมนูนะครับเดี๋ยวให้แฟนๆแนะนำแล้วกัน
没关系，我们慢慢介绍给你。
OK，
โอเคงั้นตอนนี้นะครับมีหนึ่งคำถามที่ต้องถามเลยเพราะว่าสื่อมวลชนแล้วก็หลายต่อหลายคนอยากรู้มากเลยนะครับอยากจะรู้ว่า Eric Chou ถูกเรียกว่าเป็นราชาเพลงรักทำไมถึงได้ฉายานี้ไปแบบคือทั้งทั่วโลกเขาเรียกแบบนี้หมดเลยเพราะว่าอะไร
哦，大家都说你是情歌王子，请问你这个称号是什么来历？为什么叫你情歌王子？
对อืม
情歌王子，嗯，因为其实我很多的歌曲的啊、故事讲很多都是关于在感情中会想另外一半，或者是跟爱情有关的，所以我觉得呃，来自于写出来的歌。
ก็เพราะว่าผลงานเพลงส่วนใหญ่ที่เขาเขียนออกมานะคะจะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักเขียนถึงแฟนเขียนถึงอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยได้ฉายานี้มา
อืม อืม อ๋อพอร้องเพลงนี้เยอะๆร้องเพลงนี้บ่อยๆแล้วเข้าถึงอารมณ์ก็เลยได้ฉายานี้โดยปริยายเนาะงั้นขอเป็นของขวัญสำหรับสื่อมวลชนเอาไหมเอาไหมเอาเอาอยู่แล้วขอเป็นของขวัญเล็กๆสักท่อนหนึ่งเกี่ยวกับเพลงรักที่เขาคิดว่าเป็นภาษาที่สวยมากๆเลยเพลงไหนก็ได้ครับขอหนึ่งท่อนได้ไหมครับ
那请给大家唱一小段，那段就是你觉得这段呢用词用得比较漂亮，比较有意义。
好，OK，那
เอ้ย
All right。
yes
能不能继续对我哭，对我笑，对我好，继续让我为你想，为你疯，陪你老。你好不好？这首歌。
ว้าวนี่คือหนึ่งท่อนจากเพลงอะไรครับ
จากเพลง How Have You Been
โอเค
这这是歌名是什么？
哦，嗯，所以意思在讲就是这个这个他失去了另外一半，然后他只希望另外一半还可以，就是对着他哭，对着他笑，然后对他好，因为他很想念他，希望可以，嗯，为他的继续想，然后为他的继续疯，这样子，对。
ก็คือเพลงนี้นะคะชื่อเพลงภาษาจีนว่า你好不好หรือว่าที่เรารู้จักกันว่า
อ่า
How Have You Been นะคะเป็นเพลงที่พูดถึงคนที่สูญเสียคนรักไปแล้วเขาก็คาดหวังว่าเขาเนี่ยอยากจะให้แฟนของเขาเนี่ยยิ้มให้เขามาร้องไห้กับเขาหัวเราะกับเขาเหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
อ่าครับ อืม อืม อืมอืมถ้าเกิดอยากฟังเต็มเต็มไม่รู้ว่าใน fan meeting จะได้ฟังเพลงนี้เต็มเต็มไหมครับ
哎，粉丝见面会有没有这首歌啊？
一定会有，会有，会有。
มี
อ่าเดี๋ยวไปฟังเต็มๆใน fan meeting แล้วกันนะครับแต่ว่านอกจากเรื่องของความเป็นศิลปินแล้วนะครับที่เขาร้องเพลงเพราะเรื่องร้องเพลงไม่ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้เลยคือเขาร้องเพลงเพราะมากจริงๆทีมงานส่งคลิปมาแต่ละเพลงคือแบบโอ้โหคือเพราะทุกเพลงเลยนะครับแต่หนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของบทบาทความเป็นนักแสดงเนาะก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ได้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วจากเรื่อง My Best Friend's Breakfast เป็นยังไงครับเรื่องนี้สนุกไหม
好，除了唱歌呢，你还演过电影，就是那个我吃了那个男孩一整年的早餐。所以你觉得演电视剧、演电影怎么样？
是。嗯，对，我今年演了一个我第一部的电影，然后也当男主角。我觉得演电影，嗯，非常的温馨，但也蛮辛苦的。嗯，在演电影的过程，交到了一些很好的，嗯，演电影的朋友们，然后也学习到，嗯，进入角色一个状态的感觉，就是完全的忘记我 Eric 这个人，然后进入到这个角色的感觉，其实是蛮疗愈的。
ก็ในการแสดงนะคะก็จะไม่ค่อยเหมือนกับเพลงเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อเขารู้สึกว่าช่วงที่แสดงเนี่ยก็จะรู้สึกอบอุ่นหัวใจแต่ว่ามันก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันแล้วก็ช่วงที่ทำงานแสดงเนี่ยก็จะได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆมากมาย
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นงานที่ทำให้เขาเนี่ยต้องเรียนรู้ที่จะเข้าไปอยู่ในบทบาทของตัวละครก็คือจะต้องลืมตัวตนความเป็น
อืม
Eric Chou ออกไปค่ะแล้วก็เข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้นค่ะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าเออมันฮีลมากมันได้เยียวยาสุดๆ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม สตาร์ลิกได้ดูเรื่องนี้กันหรือยังฮะดูยังดูแล้วเนาะชอบไหมชอบนะครับ <laughs> ทุกคนชอบอยู่แล้วนะครับและที่แน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะได้เจอกับแฟนๆ Starrix ในงานแฟนมิทติ้งแล้วรู้สึกไหมครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกจริงๆที่จะได้เจอแฟนๆของเขากับงานของเขาครับ
好，等一下呢，就要在粉丝见面会跟小星星见面了，感觉如何？
感觉非常的兴奋，嗯，因为刚刚在彩排的时候，第一次来到这个场地，然后其实原本觉得会是比较小小的温馨的呃粉丝见面会，但没有想到是现场就是很多很多椅子，看到自己有点吓一跳，所以等一下真的是会有一个小型演唱会的概念。
ก็เอ่อรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็เมื่อกี้ที่ตอนมาถึงฮอลล์ตอนไปซ้อมอะค่ะเมื่อกี้ไปซ้อมมาแล้วเข้าไปถึงฮอลล์ครั้งแรกเหยียบเข้าไปปุ๊บตึ้งเจอฮอลล์ใหญ่มากตอนแรกนึกว่าจะเป็นงานแฟนมีตเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นแต่ตอนนี้เนี่ยดูจากสภาพฮอลล์แล้วเนี่ยดูเหมือนจะเป็นมินิคอนเสิร์ตมากกว่าค่ะก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ
อืม อืม เอาละครับและที่แน่ๆเลยนะครับวันนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆเมืองไทยบ้างไหมครับ spoil สักนิดนึงได้ไหมอยากรู้
那今天有没有准备什么比较特别的活动给泰国粉丝呢？能不能爆料一下？
对
好啊，嗯，我们在这次的粉丝见面会，其实准备很多演唱会啊，呃，精选的一些经典歌曲，会在今天演唱，然后还有好玩的是会在台上跟粉丝一起，呃，一起玩一些小游戏，然后也会近距离的一些互动。
ก็วันนี้นะคะได้เตรียมเพลงเด็ดเพลงดังมากมายเอามาร้องในงานแฟนมีตติ้งค่ะ
เออ
นอกจากนี้ก็จะมีเกมด้วยก็จะมีเชิญแฟนๆขึ้นมาเล่นเกมด้วยกันบนเวที
เออ แล้วที่แน่ๆเราเซอร์ไพรส์เขาแล้วคิดไว้ไหมครับว่าแฟนๆไทยจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณเอริกบ้างมีคิดไว้ไหมฮะ
啊，刚才呢是你给粉丝的惊喜，那你有没有就是想泰国小星星会给你准备一些惊喜？
是。给我准备惊喜吗？没有哎，但 <laughs> 如果他们可以一起跟我一起大唱我的歌曲，我觉得就是一个很棒的惊喜。
ก็รู้สึกว่าถ้าแฟนๆสามารถร้องเพลงไปพร้อมกับเขาได้ตอนเปิดอยู่ในงานแฟนมีตติ้งอะค่ะก็จะรู้สึกว่านั่นเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับเขาแล้ว
อ่าทำได้เปล่า <laughs> ชัดถ้อยชัดคำนะ <laughs> ทำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูสตาร์ลิกชาวไทย เรื่องร้องเพลงเราไม่เป็นรองใครบอกเขาด้วยฮะ
唱歌我们没问题哈。
好的，期待。
พูดไปแล้วนะ สู้ๆทุกคนนะครับผม นิยามหน่อยสำหรับหนึ่งประโยคให้กับงานแฟนมิทติ้งตัวเองวันนี้จะนิยามงานแฟนมิทติ้งตัวเองว่ายังไงบ้าง
请用一句话，呃，定义一下今天的粉丝见面会。
一句话的话，嗯，我觉得今天是一个呃美好的开始，对。
ก็ถ้าให้ใช้คำเดียวนิยามก็คือว่านี่เป็นการเริ่มต้นที่ดี
อืมเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ นี่คือนิยามสำหรับแฟนมิทติ้งวันนี้ เพราะฉะนั้นครั้งแรกแบบนี้กับผู้ชายคนนี้ และก็พวกเราด้วยนะครับ จะมีความสุขไปพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายแล้วครับ เอริกครับ อยากฝากบอกอะไรผ่านสื่อมวลชนเมืองไทยที่วันนี้ได้มารู้จักกับเอริกครั้งแรกบ้างเชิญครับ
然后最后一个问题就是，呃，有没有什么话想跟泰国还有小星星说的话？
哦，想跟所有现场来的嗯小星星们，还有记者、媒体朋友们，就是啊，谢谢你们今天来，然后觉得现在觉得嗯 feel very welcome，然后啊，就是很很真的很期待，然后等一下会唱很多很多好听的歌曲给你们听。
ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เอ่อเฝ้ารอที่จะได้ร้องเพลง
เนาะไปกับแฟนๆสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปรบมือให้กับ Eric Chou Eric ครับ เดี๋ยวเราจะให้ Eric Chou ได้ถ่ายรูปในสไตล์ของตัวเองก่อน ถ่ายรูปเก็บภาพน่ารักน่ารักสักนิดหนึ่งนะครับ เอริกโอเค are you ready? One two three โอเค start อันนี้เป็นน่ารักน่ารักนะครับเป็นน่ารักน่ารักอ่าโอเค
麦克风，麦克风。
พี่หนิงครับเราให้หันทางนู้นทีหนึ่งครับ ให้หันมุมนู้นหน่อย
我往这边看一下，往这边看。OK，我们往这边看。
อ่าหันทางนู้นหน่อยนะครับ โอเค เอริกครับหันทางนี้หน่อยครับ หันทางนี้หน่อย
另一边，另一边，
หันทางนี้หน่อยครับ
另一边，换到另一边。
อ่ะหันหันทางนี้หน่อยอ่าอ่า โอเคนะครับ เอริกครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพแบบจริงจังนะครับ เอริกตรง center เลยครับ
好，接下来是正式一点的，给给
ตรงกลางเลยครับ ตรงตรงด้านหน้าเลยนะครับ Managing Director จากบริษัท The Dream and Destiny จำกัด หรือว่า The ดี เอ็น ดี เรียนเชิญครับ
好，现在有请
พี่ป้อนกับพี่หมอนนะครับผม
总裁和总经理上来拍照。
พี่ป้อนพี่หมอนมีดอกไม้มามอบให้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย นี่แหละครับ คือคนที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับโอเค ด้านหลังนะครับ ขออนุญาตเอาดอกไม้ออกหนึ่งช็อตนะครับ เรียนเชิญครับ ขออนุญาตเก็บดอกไม้สักนิดหนึ่งนะครับ อีกสักหนึ่งรูปนะครับ อีกสักหนึ่งรูปนะครับ
再来。
พี่ป้อนแล้วก็พี่หมอน ขอบคุณครับ ปรบมือให้กับพี่ป้อนพี่หมอนด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม นี่คือผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ โอเค สุดท้ายแล้วครับเอริกครับ ก่อนที่เราจะพาเขาไปพักผ่อนเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ fan meeting ในค่ำคืนวันนี้ อยากจะให้ทิ้งท้ายภาษาไทยเด็ดๆ สักหนึ่งประโยคให้กับแฟนๆชาวไทยกับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยได้ไหมครับ
请用一句泰国话跟粉丝们说一下。
好的，สวัสดี
Fighting
嗯，สวัสดีครับผม Eric Chou นะครับ
เออ
啊，然后 That's all I know. ฮะผมรักผมผมรักผมผมรักผม
ผมรักทุกคน ผมรักทุกคน
ผมรักผม
ผมรักทุกคน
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 เอ อ ขอเสียงปรบมือกับ Eric Chou ดังๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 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 เดี๋ยวเจอกันในงาน fan meeting นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครยังไม่มีบัตรนะครับ อย่าลืมนะครับ หาบัตรได้เลยหน้างาน เราจะไปมีความสุขกับเขาในวันนี้นะครับ